สวัสดีวันรีเซล เอ้ยกาชามาแล้วน้องดูดิ ไอ้เหี้ยเพิ่มลงเพิ่ม rate ไม่เอาเลยเหรอ เกียร์ใหม่เกียร์เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวเถอะไม่รู้แหละกูด่าไปก่อนหยอกหยอกหยอกไม่รู้เข้าไปดู แล้วกูก็มีเลยแล้วมีอยู่ร้อยสี่ฟอง ฟองเหี้ยไม่ใช่อาวีตัดโทษทีก่อนร้อยสี่ตัว แสงมันแยงตา แล้วมึงอยากโดนแยงตาไหมล่ะ บุดด้าไอสัตว์ไม่ใช่คนละตู้โอเค เกมดังชิบหายเลยสัตว์ เอาเปล่ามืดมาเย็ดเข้บาวน้ำไอสัตว์ มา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 ไอ้เหี้ย ขอตัวใหม่ก็ได้ไอ้เหี้ยเอาลง ท้อเลย กูนอนแล้วไอ้สัตว์นอนรอ ใส่สกอร์รอเลยไอ้สัตว์ เจ็ดศูนย์ โอเคเลยไอ้เหี้ยแม่งไปเรื่อยไปเรื่อยไอ้เหี้ย มึงก็ไปเรื่อยอ่ะน้อง อืมอ่า อ่า อ่าอ่าคุย อ๋อสวัสดี เปิดไปเลยครับแบบไม่มีอีโก้ ไม่มีเปไม้แบบไม่มีอีโก้ครับ เล่นเน็ตบาร์เยอะไปโอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มีร้อยตัวน้อง กูไม่รู้เลยมัน skill ทำเหี้ยได้คือเข้ามากูมาสุ่มเลย แบบ no สน no care กูเพิ่งไปเล่นบาสมาเว้ยเหี้ยโคตรมัน เย็ดแม่รถแข่งแตงโม คำหยาบอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ผมไม่ใช่คน ผมไม่ได้เป็น โทษครับ พอดีว่า คุยกับตัวเองเยอะไปหน่อย เหี้ยอะไรกูหลอนเนาะ แชมเปญ ไม่มีการแบบชิวอ่ะกูเปิดชิวเนาะไอ้เหี้ยเปิดห้าสิบตัวพอแล้วนะ แล้วพอละไอ้เหี้ยรอแบบตู้อัพลงอัพเรทอะไรมาดีกว่า มันจะมีตู้อัพเรทไหม โอ้โหไอ้สัตว์ ผีเหมือนกัน ผีจีน ตีนกูไปแดกไอ้สัตว์ แต่ว่ามาฮาโลวีนแล้วนะเว้ย ทันมืดไป เย็ดแม่ แรปเตอร์ แรปเตอร์นะจ๊ะ ไป เลยเถอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสุ่มอีกดีหนึ่ง เรามาต่อที่ที่สองกันมีอยู่สิบเอ็ดตัว ตัวที่มันดีก็มีแค่บาวมืดแหละ แต่ว่า กูเอาตัวเหี้ยอะไรก็ได้แล้วตัวใหม่อะอยากเล่นเออ มีอยู่สิบห้าตัวสุ่มได้สามที เหนื่อยมาก โอ้โห คือแบบกูซาร์ดบาสไปตั้งแต่บ่ายสามไอ้เหี้ย กูไม่น่าเลย What the fuck ไอ้เหี้ย มึงออก ไอ ดี นี้ทำไมเนี่ย ไอ ดี หลักกูไม่ออก โอ้โห ไอ้สัส ไอ ดี ดวงปะเนี่ย ไอ ดี เนี้ย ดูนะ ไอ ดี นี้บั๊กแค่ไหน เกียร์ แต่ออกจากช่องกลางไอ้สัส แต่มันอย่างน้อยก็มีโดนแน่นอนอยู่ชิ้นหนึ่ง พยายามเก็บเพชรแล้วแต่ไม่ทันไม่ได้ไม่ได้ปั้น โอ้ยเหี้ย คืออำตรงไม่ได้สุ่มแจ็คด้วย โอ้โห เอาไอ้สัตว์หล่นอีก เอาไอ้เหี้ยได้บาวมาเฉย งงครับ พ่อแม่พี่น้อง เอาว่า เรารอแล้วกัน อัพให้ก่อนอ่ะเอาไปครับพี่ เอาไปเลยครับพี่ กูไม่มีของอยู่ดีกูไม่ได้ฟาร์มเลยโอ้โห hyper โอลี่ว่ะ ลืมไปแล้วมันต้อง hyper โอลี่ เอาว่าเดี๋ยวไปทำแล้วกัน ที่ไอดีนี้ bug จัด ไอ้เหี้ยแบบไม่ได้แจ็คไอ้เหี้ยกูไม่ได้มาเล่น มีเกียร์ด้วยโอ้โหเหี้ยแพงจัดเลยวะสองสองเก้า เดี๋ยวไปต่อกับ มีต่อไหม เดี๋ยวเราดูก่อน